2 โล โอ้
แม่นราคาแบบนั้นโลด
200 โอ้โห
บ่ให้ปนคู่ก็คือคู่รวมก็คือรวม
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
คือเก่าบ่
ได้แล้วโลหนึ่ง
โลละ 50 คือเก่า
เอาหนึ่ง 3 โล อันหนึ่งโล
ได้โลหนึ่ง
โดย โดย
บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง
เราเคยซื้อนำข้อยตัวตายยังบ่เน่า โดย
อยู่ฝั่งนั้น
เอาให้ขาย
ขายดีเนาะ
บ่เคยขายเนี้ย
ครับ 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 เบิ่งปูแดงเด้อ แกะปูแดงก่อน ซื้อมาแต่ฝั่งพุ้นละ ฝั่งไทยลาวพุ้นละ ปูแดง 2 โลพุ้นน่ะ มันตายเบิดแล้วบ่ กัดจนเลือดออก มันเกิน ปูแดงมันจะกัดเจ็บกระดอก โอ้ โอ้ ลุก ลุกมา ลุกเร็ว เร็ว เร็ว ลุกเร็ว เอา เอา ปูแดงกัดปากมึงนี่ เร็ว นี่ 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 เอา เอา ตัว โอ้ เอาเนี่ย พี่น้อง ปูแดงนะ โอ้ คน เออ ตา เจ็บกระดอก กัด เออ นั่น นี่เป่างอก เป็นจั่งใด เอา เอา ลุก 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 เอา เร็ว เร็ว เอา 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 เร็ว เอา นี่ นี่ เอาไป เอาไป โอ้ย น้องพุ่นน่ะ นี่ตัวใหญ่ตัวแม่ทั้งล้วนๆ เลยนี่ 2 โล 400 พู้น แพงแท้ โลละ 200 เออ เออ ท่าน ท่าน เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด กัดอีกแล้ว ตายแล้วคือกัดวะ เฮ้ย ปูตายแล้วคือกัด ตายแล้วกัดเสย ว้าย เขาบ่ตีง ฮะ ตายแล้วกัด ตายแล้วคือกัด โอ้ <laughs> ย่านคือกันบักดุกกันเลย 2 โล โอ้ เอาดูก่อน <laughs> กัดกู อันนี้ตัวตายเนี่ย ยกขึ้นดู อ๋อ ยกกะละมังขึ้น โห สุดยอด
400